สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็มาอยู่ที่ ตลาดดอยมูเซอร์ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังเลือกซื้อ ส้มนะคะ ส้มที่นี่คือหวานมาก เมื่อกี้เราชิมก่อนจะซื้อแล้วนะคะ หวานมากๆเลย มันมีหลายอย่างมากเลยนะคะ ทุกคน ผักต่างๆนะคะอะโวคาโดก็อร่อยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ที่นี่ มีมะเขือเทศมัน น้ำผึ้ง ถั่ว ผักชี อะไร <laughs> มีเยอะมากเลย อันนี้ก็ อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ เบอร์โมดาดูแต่แต่แต่มาเลยชิมอ่ะ เออมาอ่ะ ถ้าลือเฉียโม เอาอันนี้เลยหนึ่งถุง <laughs> ถุงละสี่สิบ
สิบบาทเอง
อืมถูกถูกราคาถูก
กำลังหัวใจนะ
แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยมนมะเขือเทศมาแล้วเนี่ยเนาะ มาแล้วจะกอได้แล้วเนาะ นี่มีมันด้วย เอาหนึ่งอันนี้หนึ่งถุงเดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาจ่ายตังค์ว่ะ นี่ผักกาดขาว มัน มันม่วง มีอะไร มีผัก ผักคะน้า ผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนบางครั้งบางอย่างเรายังไม่รู้จักเลยอะ ผักขะแหนง อ่า ตอนนี้ ถั่วแดงก็มีนะคะ มีหลายอย่างมาก
ถั่วดำก็มี
ที่นี่ก็จะเป็นเอ่อ ตลาดดอยมูเซอร์ หรือว่า คนมูเซอร์หรือเผ่าลาโหนะคะ ทุกคน เขาก็จะมาขาย ของกันตรงนี้สำหรับใครนะคะ ถ้าเคยมา อมก๋อยจะขึ้นไปอมก๋อยหรือจะไปทางแม่ละมานะ ถ้าผ่านแถวนี้นะคะ ก็แวะมาซื้อของที่นี่ได้นะคะ ของสดๆแล้วก็ราคาถูกมากๆเลย มีทางของป่าของที่ปลูกเองบ้างมาจากที่อื่นบ้างนะคะ มารวมกันตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนมันจะมีพระพุทธรูปให้มาบูชา แล้วโซนนี้ก็จะมีกาแฟด้วยด้วยนะคะ หมู่บ้านที่นี่นะคะ เขาจะใกล้กับดอยม่อนจองนะคะตำบลตำบลม่อนจองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว จะอากาศเย็นตลอดทั้งปีนะคะที่นี่ ดูค่ะเวลาลูกค้ามานะคะ คนที่นี่ก็คือเขาจะเรียกลูกค้า นี่มีหลายร้านให้เลือกนะคะ แต่ว่าของส่วนใหญ่จะคล้ายๆกัน ก็ช่วยกันอุดหนุน เขาได้นะคะ แต่ตัวเรียกว่า อุ้ยแต่ต่อซ่าโม
ผักชีงานงานนี่มาเอาเหรอผักชีผัก
พาชีซื้อไปแล้วค่ะ อันนี้ลูกละสามสิบมันเพื่อทับได้ยะ
ลูกนี่ห้าสิบบาทเลย
เพื่อพระใหญ่เซอร์ชี
ให้สองลูกเลยห้าสิบ
คีพระยาชี
อันนี้ให้ห้าถุงเลยห้าสิบบาทถ้าเอาหมดนี่
แต่ด้วยอันนี้พริกอะไรเหรอคะ
อันนี้พริกกะเหรี่ยงค่ะ
พริกอะไร
สวยมากเลยนะพริกกะเหรี่ยงร้อยเดียวเอง
มันเหรอดะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ แต่ละอย่างก็คือ เอ่อราคาถูกด้วยนะคะ
โดเลยกลาสิตกแค่
เออเดี๋ยวมันก็ไม่เสียเพลแล้วอันนี้
สิบบาทเองค่ะกันละ
เปิดชีเหรอโมมาเดท่าโม เอาหนึ่งอัน <laughs> มาละสิบบาทนะคะ สดสดร้อนร้อนๆเลย อันนี้คือมันจะดูสดกว่าแม่บอกว่าอยากซื้ออันนี้มากกว่า ดูเรามาแล้วก็คาโล
ไม่เจ็บผู้ที่ขี้เดียว
พี่หยา
ไม่ดอกเลย
โอชิมาแล้ว บอกแล้วนะคะถ้าใครมาที่นี่นะคะเตรียมเงินได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะเสียเงินแน่นอนเพราะว่าของราคาถูกมากๆอดใจซื้อไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีแต่ของที่น่ากินทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาหาเพื่อนเพื่อนเป็นโมเขาก็ขายของอยู่ตรงนี้นะคะ มีเอาบัวหิมะอะโวคาโด มีหลายอย่างมีหยวกกล้วยด้วยมีปลีหัวปลีด้วยมีบัวหิมะอันนี้กะหล่ำ
กำลังหัวใจ
กำลำหัวใจไม่เคยกินนะคะ
หวาน
ขายยังไงเหรอคะนี้
ตามมาที่โฮเลเจนา
หัวยี่สิบ
หัวละยี่สิบ
สามหัวห้าสิบ
อ๋อ <laughs> ซื้อแล้วก็งงค่ะเพราะว่าร้านมันขายใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันคล้ายกันนะคะว่าเราลืมไปแล้วว่าซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยว Memo ดูนะคะว่าแม่จะซื้ออะไรบ้าง อันนี้เธอเธอเตรียมให้ฉันหรือยังฉันซื้อหนึ่งโล
หนึ่งโล
อืม ฉันซื้อพันนี้พันนี้ก็ได้
ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้าจะกินอะผ่านนี้กินเลย
ไม่เป็นไร กลับเอาเอาไปไว้ที่บ้านด้วยไง
สองวันแล้วก็มีน้ำมู
ค่ะ เอ๊ะสับปะรดอ๋อบ้านหนูมีอยู่ค่ะ <laughs> มีสับปะรดด้วยอ่ะขายเกือบทุกอย่างเลย เสียดายเขาไม่มีอันนั้นแล้วอ่ะเซียนทองเหรอคะอันนั้น
เพราะ
เซียนทองอันนั้นน่ะแม่หนูชอบกินอร่อย ตอนนี้คุณแม่ซื้ออะไรได้บ้างผักชีโม ผักชีได้แล้วนะคะ มันจะตาบิลิให้เราเจบิลิ
เรื่อย เพื่อเพื่อเรื่อย
บิลิยะ อ่า ระหว่างที่รอรถนะคะเราก็จะมาดูซื้ออะไรก่อนนะคะ อ่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างเรามี กะหล่ำ กะหล่ำหัวใจเนาะผักกาดขาวมะเขือเทศผักชี
ก็ลุงมากี่หรอ
ส้ม
อันไหนไม่เอาไปเหรอพี่
ฮะ
คนน้องก็ช่วยซื้อหน่อย
อันนี้คืออะไรเหรอ
หน่อกระหล่ำ
เท่าไหร่นะ
ถุงยี่สิบบาทให้สามถุงห้าสิบเลย
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยซื้อหนึ่งถุง
ค่ะ
กะหล่ำดาวเหรอ
ค่ะกระหล่ำดาวไปผัดกินอร่อย
กะหล่ำดาวหนึ่งถุงโอเค แม่ค้าแบบแม่ค้าน่ารักค่ะเราต้องซื้อช่วยนะคะ <laughs> ก็คือได้ลงเพจแล้วเหรอเพจแล้วเหรออันนี้ขายไงนะ
สามารถยี่สิบบาท
มันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ผักคะน้าอันนี้คะน้าดอย
ซื้อแผ่นมันหนึ่งเท่าไหร่นะ
สิบบาทค่ะ
มาดิชีเหรอ
สามารถยี่สิบห้าเอาถ้าจะเอายี่สิบบาท
เราเราไปเราไปแค่หนึ่งมันนะแต่รถชีมามา จะก็มาแต่รถจะไปจอ อันนี้รวมกันซื้อจ่ายพร้อมกันใช่ไหมเดี๋ยวโอนทีเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
โอนทีเดียวก็ได้นะคะนี่
น้องป้องไม่เอาไปเหรอผักชียาวๆผักชีมุส
ผักชีมีแล้วค่ะซื้อเมื่อกี้
อร่อยนะนิ่ม
นี่ ก็วนไปวนมาแถวๆนี้แล้วค่ะทุกคน สำหรับใครที่แวะเวียนมาแถวๆนี้นะคะ มาช่วยอุดหนุนได้นะคะ ราคาถูกแล้วก็ สดสะอาดด้วยนะคะ ที่ตลาดดอยมูเซอร์อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ชอบขี้ชีเนี่ยใช่
นี่หลายพันเลย
คุณแม่จะซื้อพริก
รวมหน่อกะหล่ำก็ได้รวมมะเขือก็ได้
กล้วยมาก็มีมันก็มี
มะ
มาเที่ยวนี่ก่อนซะ
มะเขือมีแล้วค่ะเมื่อกี้ มะเขือมีแล้วเมื่อกี้
ข้างในสวยมาก
เบอร์มุมนี้สวยอะแม่
เนี่ยหน่อกะหล่ำก็เนี่ยข้างในนะพี่ดูได้นะ
อากิต้าแล้วไปอ่ะ
อยากกินได้นะพี่
อุ้ยธรรมชาติมากเลยอะ
เนี่ยข้างในพี่เป็นอย่างนี้
มีแต่ผัก
เรียวก็มีนะ
อันนี้มันอีลูค่ะ อาเกริสเลอ
ส้มก็มีนะคะ
อันนี้ลูกอันนี้ลูกกลม
อาเกริสเลอคุณเกริสหน่วยอ่ะ
อันนี้ลูกกลมอันนี้ลูกเรียว
หน่วยโมหน่วยปะจอรับรอรู้ที่เขาเอาไปทอดได้เนาะ
อืม
ได้เขาไปทอดได้ไปทำกับข้าวได้
มันม่วงมันอีลู
ถ้าเดี๋ยวเลือดเดี๋ยวเขาได้
อืม
เดี๋ยวเลือดดีเลยเดี๋ยว
พลาดี
เนี่ยแล้วก็กิโลกิโล
ไข่ยังไงเหรอคะแตงกวา
เอาแตงกวานี่เขา
อ๋อมีคนซื้อละเอาเพียวได้เลยโม
หน่อกะหล่ำนี่ไม่เอาไปเหรอเนี่ยห้าถุงห้าสิบบาทเลย ไปหมดเลย กลับบ้านแล้ว เนี่ยหน่อกะหล่ำอ่อนๆนะ
สรุปคุณแม่ซื้ออะไรต่อคะเพื่อไม่มีเดียวโม
เนี่ยคุณแม่คุณแม่ซื้อนี่เหีย ซื้อหมดนี่ให้หมดเลยเนี่ย ห้าถุงเนี่ย
เดี๋ยวปุยมาจ้ากูมาลีมาหรอกมา
มันจะซื้อครบแล้วค่ะคุณแม่บอก
อะไรลูกอะไร เนี่ยอ่าดึงดึงดึงนี่ ดึงนี่ดึงนี่ดึงนี่ดึง
ซื้อครบแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายตังค่ะตอนนี้ ของเยอะเกินนะคะเลือกไม่ถูกค่ะ เอ่อคุณแม่จะซื้อแตงโมหนึ่งลูกกี่เจาะเก๊
เดี๋ยวมันไม่พยายามจะเพื่อน
อันนี้ร้านไหนล่ะคะ ไปจ่ายด้วยกันนะคะ เก๊
น้าแถวเราไปใส่มือสุด สุดมา
ได้ละได้ละไปจ่ายตังกัน
ตามมีจะว่ามา เอาพี่ตาเรื่องจ้ะ
ข้าวผัดชีด้วยนะคะ
ซื้อแล้วค่ะ <laughs>
เนี่ยที่มันอะไร มันอะไร
ไม่รู้ทำทำเมนูไม่ค่อยเป็นต้องทำเมนูอะไรคะแม่ค้าช่วยแนะนำได้นะคะ
ไปไหมคะ นี่นี่สามหัวสบาย
อ่าคุณแม่เลือกซื้อยังไม่หยุดนะคะ
เออ อันนี้นี่สามลูกยี่สิบบาทแม่อันนี้ได้
ซาพราชิซาพราคิชิเหรอ ซาพราคิชิ
เสื้อผ้าเนี่ยคิดชี้เนี่ย
เออสามลูกยี่สิบใช่ไหมคะ
อันนี้นี่ลูกใหญ่นี่ลูกสิบบาท
แต่พราชิผ่าโดนแล้วเนี่ย
อันนี้ อ่าแม่ใส่ถุงให้
ตลกคุณแม่ พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ฟังภาษามุสลิมก็ไม่เอา
พี่คิดที่แค่มา
อีได้แล้ว
นั่นนี่เกติปอคือจะ
ได้แล้วนะคะคุณแม่เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แค่กี่กี่บาทเลยนะมุ
อืมไปเลยไปเลย อืม
กลับมาต่อซื้อ มะเขือ
กิโลละยี่สิบบาท
กิโลคิชิ
มาโฮ มา
กิโลคิชิ
มามาคิชีนะ
เอา
อะแกนดูแลแล้วเยอะ
ส้มจี๊ดเหรออันนี้คือส้มอะไรนะ
ชอบซื้อ
กิโลคิชิ
เอานี่เอาไหมแบ่งขายให้
เออ
แบ่งให้ครึ่งนึง
อืม
หมดแล้วเฉยเนาะ
อืม
เอานี้ค่ะหนึ่งกิโล
เอาหนึ่งกิโลเหรอ เลือกเอาเลยค่ะแม่
โมคือว่าอะไรกี่กี่กี่เนี่ย
เลือกเอาเลยค่ะ ส้มหนึ่งร้อย ซื้อเขาไหมพักกันเลย
ยี่สิบบาท
พักกันเขายี่สิบซื้อ
这个ติชบะ
เท่ากับติโซบะ ยี่สิบสก
这个ติชบะ
ยี่สิบ
这个三十บาท
แตงโมสามสิบ
这个呢？
สกสามสิบ
นี่ก็สามสิบ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราซื้อมาในวันนี้ค่ะทุกคนมีหลากหลายมากๆเลยนะมีทั้งผักผลไม้นะคะสดๆเลยค่ะรวมทั้งหมดเขาบอกว่าแปดเอสี่ร้อยบาทนะคะเดี๋ยวเราก็จะจ่ายตังค์แล้วค่ะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่แวะเวียนมาแถวๆตลาดดอยมูเซอร์หรือว่าจะไปอมก๋อยไปแม่ระมาดนะคะถ้าแวะมาฝั่งนี้นะคะบอกเลยนะของถูกแน่นอนแล้วก็อร่อยด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าที่บนดอยนะคะก็ ไปเจอกันที่บนดอยว่าเราจะไปคลิปอะไรต้องไปคลิปเข้าป่าเข้าสวนนั่นแหละค่ะทุกคนก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย